เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานหาเสียงเลือกตั้งของวิชัยนักแสดงชาวทมิฬที่เปลี่ยนชีวิตมาเป็นนักการเมืองได้กลายเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าและเจ็บปวดอย่างสุดขีดสุดแก้มประชาชนอย่างน้อย สามสิบเก้า คนเสียชีวิตและมีกว่า ห้าสิบ คนได้รับบาดเจ็บจากการเบียดเสียดกันในงานนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เป็นเหตุการณ์ที่เศร้าและเจ็บปวดอย่างสุดขีดสุดแก้ม ซึ่งเกิดขึ้นในงานหาเสียงของพรรคทมิฬกเวทริกโซแกมซึ่งมีวิชัยนักแสดงชื่อดังที่มาจากเมืองกาญเป็นผู้นำทำให้มีฝูงชนจำนวนมากเดินทางมาชม และสนับสนุน ทั้งนี้มีข้อมูลรายงานว่ามีประชาชนอย่างน้อย สามสิบเก้า คนเสียชีวิต และมีกว่า ห้าสิบ คนได้รับบาดเจ็บ จากการเบียดเสียดกันในงานนี้ วิชัยที่เป็นนักแสดงที่มีรายได้สูงสุด ในวงการภาพยนตร์ทมิฬได้ดึงดูดฝูงชนจำนวนมากมาเข้าร่วมงานชุมนุมทางการเมืองของพรรคนี้ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเผชิญรบกับพรรครัฐบาลรัฐมินาทูและพรรคพระติยชนตักของนายกรัฐมนตรีเทรนทราโมดีการหาเสียงครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งของรัฐทมิฬนาฑูที่จะมีขึ้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก สื่อท้องถิ่นได้เผยภาพวิดีโอที่แสดงถึงฝูงชนจำนวนมากที่รอบคันรถหาเสียงของวิชัย ซึ่งวิชัยยืนปราศัยบนพื้นของรถ ทั้งนี้วิชัยยังได้โยนขวดน้ำไปให้ผู้สนับสนุนที่เป็นลม และเรียกให้ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือเมื่อฝูงชนแตกฮือและควบคุมไม่ได้ วิชัยได้โพสต์บน เอ็กซ์ ว่า หัวใจผมแตกสลายเจ็บปวดและโศกเศร้าอย่างไม่อาจทนทานได้ และแสดงความเห็นใจและความอาลัยต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตในงานนี้ สื่ออินเดียรายงานว่ามีแพทย์อย่างน้อย สี่สิบสี่ คนจากพื้นที่ใกล้เคียงถูกส่งเข้ามายังเมืองกาญเพื่อรับมือกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ในงานนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเกี่ยวกับสาเหตุ และมุขมนตรีรัฐมินาทูได้ตอบกล่าวว่าได้แต่งตั้งคณะกรรมการที่มีอดีตผู้พิพากษา อรุณาจากาดิสัน เป็นประธานสอบสวน และจะรายงานต่อรัฐบาลเพื่อดำเนินการต่อไป มุขมนตรีได้ประกาศให้เงินช่วยเหลือรายละ หนึ่งล้านรูปี ราว สามจุดหก แสนบาท ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในงานนี้ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่การหาเสียงของวิชัยเกิดเหตุไม่ปลอดภัยตอนเปิดตัวพรรคในเดือนตุลาคมปีก่อนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก คน ซึ่งแม้ว่าตำรวจจะได้ออกข้อห้ามอย่างเข้มงวด เช่นจำกัดขนาดของรถและเปลี่ยนแปลงสถานที่ของการหาเสียงแต่ผู้คนก็มากันมากมายมากเกินกว่าที่สถานที่นั้นจะรับไหว นายกรัฐมนตรีโมดีได้โพสต์บน เอ็กซ์ ว่าเหตุร้ายระหว่างการหาเสียงในเมืองการรัฐมินาทูกลายเป็นเหตุน่าเศร้าอย่างที่สุด และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพินาศถึงความเป็นไปได้ของการเกิดเหตุอันตรายในงานหาเสียง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำๆทั้งในงานหาเสียงของวิชัยและงานหาเสียงอื่นๆที่มีฝูงชนจำนวนมาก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  มาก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  ก็มาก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